ไปดูเหตุการณ์ที่ปทุมธานีกันค่ะคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นเมื่อสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้เองนะคะตำรวจโรงพักลาดหลุมแก้วได้รับแจ้งว่ามีคนใช้ปืนยิงข่มขู่แล้วก็เอากระถางต้นไม้เนี่ยมาทุบบ้านทุบรถได้รับความเสียหายเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วเป็นบ้านสองชั้นหน้าบ้านเนี่ยเป็นโรงจอดรถ มีรถเก๋งสีบรอนซ์เงินคันนี้จอดอยู่ในสภาพที่กระจกด้านหลังกับกระจกหน้ารถเนี่ยแตกเสียหาย
นอกจากนี้มอเตอร์ไซค์สีขาวก็ถูกทุบแล้วก็ล้มอยู่กับพื้นถนนหน้าบ้านบริเวณรอบๆบ้านหลังนี้ยังถูกทุบกระจกหน้าต่างบานเกล็ดแตกเสียหายหกบานด้วยกันแล้วก็มีเศษกระถางต้นไม้แล้วก็ท่อนเหล็กตกอยู่ทั้งในพื้นบ้านตรงที่เป็นรถยนต์จอดอยู่นะครับ ไปสอบถามจากเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านบอกว่าขับรถมอเตอร์ไซค์มาได้ยินเสียงปืนสามนัดก็เลยจอดรถแล้วก็วิ่งหลบหลังบ้านเห็นว่าคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาลงมาจากรถเอากระถางต้นไม้เนี่ยทุบทำลายรถยนต์ที่จอดอยู่ในบ้านก่อนเลยจากนั้นก็นำท่อนเหล็กไปทุบกระจกหน้าต่างบานเกล็ดจนแตกไปหกบานแล้วก็ขับรถยนต์หลบหนีไปขออภัยไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะครับเป็นรถยนต์หลบหนีไปเพื่อนบ้านนะครับที่ชื่อว่าคุณวรรณพงษ์เนี่ยบอกว่าตกใจก็เลยจำหมายเลขทะเบียนและสีรถไม่ได้
ค่ะขณะที่เจ้าของรถเจ้าของบ้านชื่อคุณเศรษฐวุฒิบอกนะคะว่าที่มาของเรื่องเนี่ยคาดการว่าเป็นเพราะว่าตอนเย็นมีรถคันหนึ่งขับมาชนหมาตายหน้าบ้านแล้วขับออกไปโดยไม่จอดดูเลยค่ะตัวคุณเศรษฐวุฒิบอกก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตามไปต่อว่าก็มีปากเสียงมีการชกต่อยกันแล้วก็แยกย้ายกันไปคือทราบว่าคนที่ขับรถมาชนหมาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในซอยเดียวกันนี่แหละแต่ไม่รู้จักกันแล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดกรณีนี้ขึ้นนะคะคือมีการเอาปืนมายิงข่มขู่เอากระถางต้นไม้เนี่ยเขวี้ยงเข้ามาในบ้านฟังเสียงคุณเศรษฐวุฒิผู้เสียหายกันดูค่ะ
ขับรถเข้ามาแล้วก็มาจอดพอดีเลยจอดเสร็จมันก็ยิงปืนออกมาเลยสามนัดปั้งปั้งปั้งเสร็จทีนี้ผมว่า เห็นท่าไม่ดีผมก็วิ่งหนีเข้ามาในบ้านเลยถ้าไม่วิ่งหนีเข้าไปผมก็ต้องโดนยิงใช่ป่ะวิ่งหนีเข้าไปบ้านเสร็จมันก็เอาปืนไล่ยิงไล่ยิงมึงออกมาเลยมึงออกมาเลยทีนี้ผมว่า ผมก็ไม่ออกมามันก็เอาปืนยิงยิงใช่ป่ะ
แล้วที่กระจกแตกนั่นคืออะไรกระจกบ้านนะครับ
หลอกบ้านนี่คือมันเอาขวดเฟี้ยงด้วยแล้วก็เอาไม้เบสบอลตี ไอ้ตรงรถนี่ก็เอาไม้เบสบอลตีแล้วก็ถางต้นไม้ตีครับ
อืม
ตอนนี้ตำรวจก็ตั้งประเด็นเอาไว้ว่าที่มาที่ไปน่าจะมาจากการที่ขับรถชนหมาตายแล้วเคลียร์กันไม่ลงตัวนี่แหละค่ะ
ครับแต่ว่าคนที่มาขู่มาทุบบ้านเขานี่คือคนขับชนหมานะ
อืม
เออ
อ่ะเดี๋ยวตามกันดูนะคะนี่ที่ปทุมธานีสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เองค่ะ